ออกยัง
อืม อืม
ไหน
อืมยัง
ค่อยๆนะ
ยังเลยอ่ะ
ออกหรือยังใกล้ออกแล้วใช่ไหม
โอ้ยโอ้คิดออกแล้ว ขอบคุณนะมิสเตอร์บีที่ช่วยให้ความชุ่มฉ่ำทำให้ผมสร้างไอเดียดีๆออกมาได้
สมองประกอบด้วยน้ำ 85% ดังนั้นหากเราดื่มน้ำบ่อยๆ เซลล์สมองก็จะสดชื่น ทำให้การส่งถ่ายข้อมูลดีขึ้น และเมื่อต้องคิดก็จะประมวลอะไรได้เร็วขึ้น
โอ้ยโอ้ยขี้ไม่ออกอีกแล้วมิสเตอร์บี
เอ นั้นมาเติมความสดชื่นกันใหม่ ดื่มน้ำบ่อยๆนะครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพ โทร 1719
เกิดเหตุไฟไหม้รถจักรยานยนต์ตำรวจคาดฝีมือคู่อริจุดไฟเผาหลังก่อเหตุวิวาทวันสงกรานต์ วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ชนรถกระบะกำลังเลี้ยวเข้าซอยบาดเจ็บขาหักทั้งสองข้าง หาดเขาล้านคึกคักนักท่องเที่ยวแห่พาครอบครัวเล่นน้ำแน่นชายหาด และรายงานพิเศษ 14 เมษายน วันครอบครัวสำคัญอย่างไร เกิดเหตุไฟไหม้รถจักรยานยนต์วอดทั้งคันตำรวจคาดฝีมือคู่อริจุดเผาหลังก่อเหตุวิวาทวันสงกรานต์ เมื่อเวลาประมาณ 0:30 น.วันที่ 14 เมษายน 2558 บริเวณใกล้เคียงธนาคารกสิกรไทยถนนสุขุมวิทตำบลวังกระแจะอำเภอเมืองจังหวัดตราดเกิดเหตุเพลิงไหม้รถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนกไก่ททหารนหนู791ตราดเสียหายทั้งคันซึ่งหลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ดับเพลิงองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะเข้าระงับเหตุเบื้องต้นพันตำรวจโทจักรพันธ์เหมือนแก้วพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดคาดว่าสาเหตุไฟไหม้รถจักรยานยนต์นั้นน่าจะมาจากเหตุทะเลาะวิวาทกันของกลุ่มวัยรุ่นในช่วงเย็นที่ผ่านมาในงานเทศกาลสงกรานต์โดยได้ทิ้งรถจักรยานยนต์ไว้ก่อนที่คู่อริจะจุดไฟเผารถจักรยานยนต์ซึ่งตลอดทั้งวันบริเวณสถานที่จัดงานสงกรานต์ทั้งเขตเทศบาลเมืองตราดตำบลหนองเสม็ดและตำบลวังกระแจะเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าเกิดเหตุทะเลาะวิวาทกันตลอดทั้งวันกว่า 20 เหตุ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้เรียกเจ้าของรถมาทำการสอบสวนหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไป วัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์ชนรถกระบะกำลังเลี้ยวเข้าซอยบาดเจ็บขาหักทั้งสองข้างเมื่อเวลาประมาณ 19:30 น.วันที่ 14 เมษายน 2558 ร้อยตำรวจโทบุญมาทาทองร้อยเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งให้ตรวจสอบเหตุรถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายอยู่ในที่เกิดเหตุบริเวณหน้าซุ้มประตูทางเข้าวัดหนองเสม็ดหมู่ที่ 5 ตำบลหนองเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งจึงประสานขอกำลังสนับสนุนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครสมาคมกู้ภัยบุญช่วยเหลือจังหวัดตราดร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุเมื่อไปถึงพบผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนหนึ่งรายเป็นชายนอนเจ็บอยู่บนกลางถนนขาหักทั้งสองข้างหน้ารถยนต์กระบะโตโยต้าไทเกอร์สีบรอนซ์เลขทะเบียนบใบไม้งองู8013ตราดซึ่งจอดอยู่กลางถนนหันหน้าเข้าซอยเทศบาล 9 โดยมีนางสาวประนัดดาโพธิมณีอายุ 23 ปีเป็นคนขับใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Honda Wave 100สีแดงดำหมายเลขทะเบียน 1กก 8300 ตราจอดอยู่ข้างถนนซึ่งเป็นรถของผู้ได้รับบาดเจ็บก่อนจะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรีบนำตัวส่งรักษายังโรงพยาบาลตราดนางสาวปนัดดาโพธิมณีคนขับรถยนต์เล่าว่าก่อนเกิดเหตุตนเองกำลังขับรถยนต์กลับจากเล่นน้ำสงกรานต์เพื่อเข้าบ้านภายในซอยขณะเลี้ยวรถได้มีรถจักรยานยนต์คู่กรณีขี่มาจากอำเภอแหลมงอบแล้วหยุดรถไม่ทันประกอบกับผิวถนนยังเปียกอยู่ส่งผลให้รถจักรยานยนต์ลื่นไถลเข้ามาชนกับรถยนต์อย่างจังเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บดังกล่าว วันครอบครัวและวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ประชาชนนักท่องเที่ยวจำนวนมากนำครอบครัวเดินทางพักผ่อนชายหาดราชการุณจังหวัดตราด ในช่วงวันหยุดติดต่อกันหลายวันในช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์และวันครอบครัวส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งในจังหวัดตราดได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนกันเป็นจำนวนมากทั้งในหมู่เกาะช้างรวมทั้งชายหาดฝั่งช่วงตราดถึงหาดเล็กโดยเฉพาะที่หาดราชการุณอำเภอเมืองตราดพบว่ามีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพักผ่อนโดยนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เดินทางมาเป็นครอบครัวซึ่งมีทั้งนักท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดตราดและต่างจังหวัดโดยสถานีตำรวจภูธรคลองใหญ่และกำลังพลชุดควบคุมทหารพรานนาวิกโยธินที่ 3 บ้านเขาล้านได้ร่วมกันตั้งกองอำนวยการเพื่อดูแลความปลอดภัยและอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวตลอดช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์ เจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติงานดูแลความเรียบร้อยบริเวณชายหาดราชการุณกล่าวว่าในช่วงวันหยุดยาวมักมีประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาพักผ่อนที่หาดราชการุณแห่งนี้ประกอบกับวันนี้เป็นวันครอบครัวจึงทำให้จำนวนประชาชนและนักท่องเที่ยวเดินทางมาพักผ่อนกันมากขึ้นทั้งนี้จากการสอบถามพบว่ามีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาจากกรุงเทพและจังหวัดทางภาคกลางและประชาชนในจังหวัดตราดสำหรับหาดราชการุณยังคงเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวเนื่องจากมีจุดเด่นคือเป็นชายหาดที่สวยงามมีทรายที่ขาวเนื้อละเอียดสามารถลงเล่นน้ำได้และมีสถานที่กางเต็นท์ห้องพักริมชายหาดจึงเป็นเหตุผลให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวจำนวนมากตัดสินใจเดินทางมาพักผ่อนในช่วงวันหยุดยาวครั้งนี้ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุสำนักงานเครือข่ายองค์กรงดเหล้า อำเภอแหลมงอบสำนักงานขนส่งจังหวัดตราดสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคที่ 6 สาขาตราดและองค์การบริหารส่วนตำบลวังกระแจะเสนอสารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ สารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 ตอนสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีวันที่ 6 เกิดอุบัติเหตุไม่หยุดเพิ่มขึ้นอีก 5 รายเหตุประมาทสถิติการเกิดอุบัติเหตุของจังหวัดตราดในวันที่ 13 เมษายน 2558 เพียงวันเดียวเกิดขึ้น 5 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 รายไม่มีผู้เสียชีวิตและทำให้ยอดสะสม 5 วันจังหวัดตราดมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นรวมทั้งหมด 13 ครั้งเพิ่มขึ้นในระยะเดียวกันถึง 7 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 14 รายเพิ่มขึ้น 8 รายและมีผู้เสียชีวิต 1 รายไม่เพิ่มขึ้นส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บในวันที่ 13 เมษายน 2558 มีผู้ได้รับบาดเจ็บ 5 รายเป็นเพศหญิง 3 รายเพศชาย 2 รายแยกเป็นอำเภอเมืองตราด 1 รายสาเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนคนเดินเท้าบริเวณถนนริมเขื่อนข้างสรรพากรพื้นที่ตราดตำบลวังกระแจะเพศหญิงอายุ 33 ปีมีพฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยอาการกระดูกหน้าแข้งซ้ายหักมีบาดแผลตามร่างกายเจ็บหน้าอกเข้าผ่าตัดตอน 23 นาฬิกาอำเภอเขาสมิง 2 รายเป็นเพศชายทั้ง 2 รายดังนี้ 1 เวลาเกิดเหตุ 12 นาฬิการถจักรยานยนต์ชนท้ายรถจอดบริเวณหน้าร้านชุมแสงวัสดุตำบลเขาสมิงเพศชายอายุ 15 ปีพฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยอาการปวดศีรษะมีบาดแผลเล็กน้อยที่แขนซ้ายรู้สึกตัวดี 2 เวลาเกิดเหตุ 20 นาฬิกาสาเหตุรถปิกอัพเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บริเวณบ้านค้อหมู่ที่ 4 ตำบลเขาสมิงเพศชายอายุ 44 ปีพฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยอาการศีรษะถูกกระแทกมึนงงมีบาดแผลตามร่างกาย อำเภอบ่อไร่1รายเป็นเพศหญิงเวลาเกิดเหตุ 15:25 น.สาเหตุล้มเองบริเวณสามแยกหมู่ที่1ตำบลช้างทูนเพศหญิงอายุ35ปีพฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยดื่มสุราอาการมีบาดแผลที่ตาขวาทำให้ท่อน้ำตาฉีกขาดเข้าผ่าตัดเมื่อตอน 23 นาฬิกาอำเภอเกาะช้าง1รายเป็นเพศหญิงดังนี้เวลาเกิดเหตุ 21 นาฬิกาสาเหตุรถปิกอัพเฉี่ยวชนรถจักรยานยนต์บริเวณโค้งนิสาคาบาน่าหมู่ที่1ตำบลเกาะช้างใต้เพศหญิงอายุ 23 ปีพฤติกรรมเสี่ยงไม่สวมหมวกนิรภัยดื่มสุราอาการศีรษะได้รับการกระแทกปวดศีรษะมาก สำหรับสรุปมาตรการ3ม2ข1รรวมทั้ง5วันดำเนินคดีผู้ไม่สวมหมวกนิรภัย425รายไม่มีใบขับขี่402รายไม่คาดเข็มขัดนิรภัย25รายเมาสุรา13รายขับรถยนต์ย้อนสอน11รายแซงในที่คับขัน6รายใช้โทรศัพท์ขณะขับรถยนต์4ราย ข้อสังเกตก็คือในวันสงกรานต์มีเหตุทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นมากกว่า30ครั้งและมีการเผารถจักรยานยนต์คาดว่าเป็นการก่อเหตุวิวาทเช่นกันซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นการดื่มสุราด้วยเรื่องนี้จึงต้องมีการควบคุม ติดตามสารคดีรณรงค์ลดอุบัติเหตุช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 ตอนสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ ลดอุบัติเหตุกับเครือข่ายลดอุบัติเหตุโดยสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุตอนที่ 2 คนไทยตายมากสุดด้วยจักรยานยนต์ รถจักรยานยนต์คือภัยเงียบที่ฆ่าชีวิตคนไทยชั่วโมงละ1คนและทุก2ชั่วโมงจะมีผู้พิการเพิ่มขึ้นอีก1คน ประเทศไทยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนเฉลี่ยวันละ30คนร้อยละ 70-80 เกิดจากการขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์ เฉลี่ยผู้เสียชีวิตจากการขับขี่และซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อยู่ที่ประมาณวันละ24คนหรือในแต่ละชั่วโมงมีผู้เสียชีวิต1คน ขณะที่ข้อมูลการเฝ้าระวังการบาดเจ็บของกระทรวงสาธารณสุข ผู้บาดเจ็บที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลกว่าปีละ 100,000 คนโดยร้อยละ 4.6 กลายเป็นผู้พิการครึ่งหนึ่งของการบาดเจ็บรุนแรงเป็นการบาดเจ็บที่ศีรษะเฉลี่ยทุก2ชั่วโมงจะมีผู้พิการเพิ่มขึ้น1คน ส่วนหมวกนิรภัยเป็นความหวังดีที่คนไทยมองไม่ออกซึ่งวลีอย่างหัวของฉันทำไมต้องมายุ่งด้วยตายช่างมันหัวของฉันชีวิตของฉันคนอื่นไม่เกี่ยวเป็นทัศนคติที่ไม่ถูกต้องเพราะเมื่อคุณไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ได้น็อกคนเดียวจึงเป็นเหตุให้ทั่วโลกให้ความสำคัญกับการลดความสูญเสียจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์และเพราะว่า3ใน4ของอุบัติเหตุทางถนนเกิดขึ้นกับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์และ1ใน2ของอุบัติเหตุจากการขับขี่มอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะ
ผมยังไม่อยากตาย ได้โปรดนะครับ พวกเรายังไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
ไม่อยากตาย
ขอชีวิตกับคนเมาเปล่าประโยชน์
รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำคณะตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเดินทางตรวจเยี่ยมจุดตรวจร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 ของจังหวัดตราดบนถนนสุขุมวิทถนนทางหลวงชนบทบริเวณแยกแหลมกัดคลองพรุถนนสายตราดด่านชุมพลสายตราดแหลมศอกและถนนสายท่าประดู่ฉางเกลือซึ่งเป็นถนนสายรองรวมทั้งสิ้น7จุดพร้อมทั้งมอบอาหารแห้งและเครื่องดื่มเพื่อให้กำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าทางจังหวัดมีแผนตรวจเยี่ยมจุดตรวจจราจรร่วมตามมาตรการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนโดยผู้บริหารจังหวัดทั้งหมดผลัดเปลี่ยนกันและกระจายการตรวจเยี่ยมในทุกอำเภอเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในจุดตรวจร่วมบนถนนสายหลักและถนนสายรองอย่างพบว่าเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้วยความเข้มแข็งทั้งนี้ทางจังหวัดยังคงให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานตามจุดตรวจยึดมาตรการ3 ม 2 ข 1 รอย่างเคร่งครัดทางจังหวัดอยากขอความร่วมมือประชาชนงดใช้ยานพาหนะหากมีการดื่มสุราหรือของมึนเมาโดยเด็ดขาดทั้งนี้หากเจ้าหน้าที่ตรวจพบจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายทันที จังหวัดตราดสรุปศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำเทศกาลสงกรานต์ 2558 เน้นให้รักษาสถานภาพการเกิดอุบัติเหตุที่มีผู้เสียชีวิต1ราย นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวระหว่างการประชุมและแถลงข่าวคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการและลดอุบัติเหตุทางถนนและทางน้ำในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2558 ของจังหวัดตราดว่าตลอด 24 ชั่วโมงของวันที่ 13 เมษายน 2558 จังหวัดตราดพบอุบัติเหตุจราจร 5 ครั้งมีผู้บาดเจ็บ 5 รายไม่มีผู้เสียชีวิตทำให้ยอดรวมอุบัติเหตุจราจรสะสม 5 วันระหว่างวันที่ 9 ถึง 13 เมษายน 2558 จังหวัดตราดพบอุบัติเหตุจราจรรวม 13 ครั้งมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 14 รายเสียชีวิต 1 รายทั้งนี้ตลอดช่วงสติวินัยน้ำใจปลอดภัยสงกรานต์สืบสานประเพณีในพื้นที่จังหวัดตราดจุดตรวจร่วมจราจรทั้งถนนสายหลักและสายรองได้มีการเรียกตรวจยานพาหนะรวมทั้งสิ้น 14,415 คันถูกดำเนินคดีตามมาตรการ 3 ม 2 ข 1 รรวมทั้งสิ้น 895 รายทั้งนี้เฉพาะวันที่ 13 เมษายนหรือวันสงกรานต์วันเดียวมีการเรียกตรวจยานพาหนะถึง 3,525 คันมีผู้ถูกดำเนินคดี 238 รายโดยพบว่ามีผู้ถูกดำเนินคดีจากไม่สวมหมวกนิรภัยมากที่สุด 133 รายรองลงมาไม่มีใบอนุญาตขับขี่ 89 รายอย่างไรก็ตามเนื่องจากจังหวัดตราดเป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางเข้ามาคาดว่าในวันนี้และในวันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นวันหยุดส่งท้ายเทศกาลสงกรานต์ประชาชนและนักท่องเที่ยวจะทยอยเดินทางกลับเข้ากรุงเทพและจังหวัดอื่นๆทางจังหวัดจึงได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานตามจุดตรวจร่วมเตรียมพร้อมรับปริมาณรถที่อาจจะมีมากขึ้นจากการเดินทางกลับเข้ากรุงเทพของประชาชนและนักท่องเที่ยว
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052
ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง10%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด 21-25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร